ทำอะไรเนาะ ทำอะไรครับ เก็บข้าวโพดเหรอ
มาหักข้าวโพด
อืม เด็กดอยเหรอวันเนี้ย
โอ้เก็บข้าวโพดเยอะเลยเหรอครับเนี่ย อืม ขอหน่อยขอขอขอ ขอหน่อยขอ ขอโอ้ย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  แม่ขอหน่อยเร็ว ขอบคุณครับผมเก่งจังเลยเก่ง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  อืม ขอบคุณครับ ขอหน่อย ขอหน่อย
เขาทำนี่หมดแล้วเขาทำเรียกอะไรนะฝาย
อืมฝายส่งน้ำ
อืม เนี่ยเดี๋ยวต่อไปน้ำก็ไม่ขาดแล้วนะแต่ว่าไอ้นู้นก็ไม่ไกลกันนะมาดูดน้ำจากนี่ไปก็ได้ใช่ไหมล่ะ
มันหมอกนะ ตอนเช้าเช้าอย่าง
ลงไปอีกหน่อยเดียวเอง แต่ที่ที่ที่เขาติดตรงเนี้ยเขาได้เปรียบ สบาย
แต่เขาก็เสียเปรียบเหมือนกันต้องเสียที่
ทำไม อ๋อเสียที่ทำนี่ไปโอ้ยก็คุ้ม อืมอะไรเนี่ย นี่แหละข้าวฟ่าง
ดอกผักบุ้งก็มีแล้วเหรอ จ๋ารอไปไอ้นี่อยู่ประชุมอยู่